สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Minky ดอท คอม อีกครั้งหนึ่งก็วันนี้ผมมีแขกรับเชิญท่านเดิมสาวสวยมีความสามารถสูง น้องกุ๊กอัมภิกา นามสกุลอะไรอีกแล้ว
นามสกุลชวนปรีชาค่ะ ยังไม่เปลี่ยนนามสกุลค่ะสวัสดีค่ะพี่มิ้งสวัสดีค่ะคนที่ติดตามช่องเอ่ออะไรนะ
สุวรรณปรีชา
Minky Channel หรอ Minky dot com
ใช่แล้ว
อืม
แหมจำทีนี้จำไม่ได้ว่าหลังไม่ให้เป็นแขกรับเชิญละต้องคิดเงินค่าแขกรับเชิญดีกว่า
Travel Designer
เงินมาก่อนเสมอไม่ใช่โอเคเป็นไงกุ๊กสบายดีนะ
จ้า
ใช่
สบายดีค่ะพี่มิ้งสบายดีนะ เราไม่เจอกันหมายถึงว่าเราไม่ได้แชทคุยกันเนี่ยเนอะสองอาทิตย์แล้วเนาะ
ใช่ก็ก็ถึงเวลาที่ต้องได้มาอัปเดตกันแล้วเพราะว่าประเทศไทยก็เพิ่งจะเริ่มผ่อนคลายเปิดเปิดให้คนออกไปจับจ่ายเนาะวันนี้ใช่ไหมวันแรก
ใช่ค่ะก็คือคลายล็อกดาวน์ตอนนี้คลายล็อกดาวน์แล้วอันนี้คือเฟสที่สอง
อืม อืมอืม
เฟสแรกอะคลายเมื่อวันที่สามพฤษภาคมแล้วก็เฟสที่สองก็คือวันนี้สิบเจ็ดพฤษภาคมก็เลยถือว่าฤกษ์ดีละกันเราก็เลยมาสนทนากันวันนี้ซะหน่อยว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ใช่
เพราะว่าขณะนี้ช่วงที่เราคุยกันเนาะประมาณสามโมงครึ่งบ่ายสามโมงครึ่งประเทศไทยช่วงสายๆจนถึงประมาณบ่ายโมงบ่ายสองก็แอบไปส่องสถานการณ์ในห้างสรรพสินค้าเพราะว่าวันนี้ประเทศไทยเปิดห้างแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ว่าก่อนอื่นขอรู้สถานการณ์ที่สเปนหน่อยสเปนเนี่ยคลายล็อกดาวน์เฟสแรกเนี่ยก่อนประเทศไทย
อืม ใช่ประมาณวันที่สองพฤษภาคมสองหรือสาม
หนึ่งวันมั้ง ใช่ประมาณต้นเดือนประมาณนี้เราพร้อมๆกันแล้วก็ปัจจุบันที่สเปนเป็นไงบ้างเพราะว่าเมื่อกี้แอบไปส่องตัวเลขผู้ติดเชื้อของสเปนอันดับที่สองรองจากสหรัฐยังหลักแสนคนอยู่ก็เลยจะถามว่าเป็นยังไงบ้าง
ยังสูงอยู่ ถูกต้องถูกต้องอันอันดับที่สองก็ยังไม่ได้ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะอันดับที่สองของโลกมานานละก็ตั้งแต่คราวที่แล้วที่เราคุยกันแล้วพี่ก็ได้ออกไปเดินเล่นตามที่เขากำหนดเวลาให้ออกไปเดินได้แต่ละวันในช่วงเวลาที่จำกัดแล้วก็หนึ่งกิโลเมตรรอบบ้าน
ค่ะ อือหือ
ก็บ้านพี่มันอยู่ในเมืองตากอากาศชายทะเลก็เลยเดินออกไปแถวชายทะเลระหว่างทางที่เดินไปก็ยังรู้สึกโล่งๆว่าเออดีนะว่าถนนโล่งแล้วก็คนน้อยแต่ว่าคนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็บางคนก็ยังใส่หน้ากากบ้างไม่ใส่บ้างแต่ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็ใส่แต่พอเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆแล้วพอไปถึงชายทะเลเสร็จถึงบางอ้อว้าวก็คือคนที่เขาอึดอัดอยู่บ้านมาเกือบสองเดือนอ่ะเขาก็แห่กันออกไปก็คือคนไปเดินตามชายทะเลตามถนนอะไรเงี้ยค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ที่ตกใจก็คือ
อืม ว่า อืม เยอะใช่ไหม อืม
เขาก็ยังไม่ใส่หน้ากากปิดปากกันคือถ้าคำนวณดูด้วยสายตาแล้วพี่คิดว่าประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คนปิดปากใส่หน้ากากที่เหลือคือเขาก็ไม่ใส่หน้ากากเขาก็เดินเล่น enjoy กันแล้วก็เดินเป็นแบบครอบครัวแล้วก็เดินคุยกันเดินสวนกันโดยที่แบบว่าเหมือนกับทุกคนไม่ได้กลัวทุกคนผ่อนคลายทุกคนยังเดินค่อนข้างจะปกติซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้พี่รู้สึกว่าอึดอัดเล็กน้อยว่าเฮ้ยมันเป็นประเทศที่มีผู้เสียชีวิตสูงมาสักพักหนึ่งละอันดับสองอันดับสามเนี่ยแล้วก็ผู้ติดเชื้อสูงอันดับสองของโลกมาสักพักหนึ่งแล้วอะเป็นเดือนละแล้วพอเขาผ่อนคลายแต่คนกลับยังไม่ค่อย
อืม อืม อือหือ
เห็นความน่ากลัวของมันมากเท่าที่ควรแต่อันนั้นเขาบอกแค่ว่าเมืองที่พี่อยู่นะไม่อยากจะไปบอกว่าในบาร์เซโลนาในเมืองที่เมืองใหญ่ๆอ่ะตามข่าวก็คือคนเขาก็ยังใส่หน้ากากบ้างแต่เราไม่ได้เห็นด้วยตาไงก็เลยไม่อยากจะบอกว่าเออทุกที่เดี๋ยวคนจะมาหาว่าเรามี
อืม
bias แต่คือจากที่เห็นในเมืองที่พี่อยู่
อือฮึ
สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาใส่หน้ากากที่เหลือก็ยังไม่ใส่กัน อืม
คือเนี่ยก็อยากจะถามเหมือนกันว่าที่สเปนที่เขาไม่ใส่หน้ากากเพราะว่าเขาเหมือนไม่มีการแบบ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้คนน่ะใส่หน้ากาก
ใช่ อ่า
หรือว่าหน้ากากมันหาซื้อยากมันคือมันคือเหตุผลไหน
เอาอย่างนี้ก็คืออันนี้พูดในในหลักฐานที่ตัวเองอยู่ในประเทศในยุโรปทั้งลอนดอนเองแล้วก็ในเมืองแถวแถบบาร์เซโลนาเอง คือโดยส่วนรวมแล้วประเทศเอ่อในยุโรปเนี่ยรัฐบาลไม่มีกฎชัดเจนที่ออกมาพูดว่าออกจากบ้านแล้วทุกคนต้องใส่ผ้าปิดปากยกเว้นบางที่เยอรมันบางเมืองอ่ะบางเมืองเขาจะออกกฎหมายท้องถิ่นเองว่าทุกครั้งที่ออกจากบ้าน
อืม อ่า อือหืออือหือ
ต้องใส่ผ้าปิดปากแต่เท่าที่พี่รู้เนี่ยสเปนยังไม่มีกฎเลยที่ว่า ทุกคนต้องใส่ผ้าปิดปากเวลาออกจากบ้านยังทุกอย่างยังเป็นความ จากเขาเรียกอะไร
สมัครใจใช่ไหม
voluntary ใช่ทุกคนสมัครใจใส่เองไม่ใส่เองซึ่ง
อ่า
นั่นแหละมันก็เลยพี่ว่ามันเป็นสิ่งที่ยุโรเปียนคือคนยุโรปประเทศในยุโรปอ่ะเขาไม่ออกกฎชัดเจน แต่จริงๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเมืองไทยออกกฎชัดเจนหรือเปล่าว่าทุกคนต้องใส่หรือว่าทุกคนใส่เองโดยอัตโนมัติ
อืม คืออย่างนี้ ขออัปเดตเลยอย่างประเทศไทยง่ายสุดร้านสะดวกซื้อเนาะอย่างบ้านเราก็อย่างเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างเงี้ยใช่ไหมมันมีทุกซอกซอยบังคับเลยนะใครที่จะเข้าไปในร้านถ้าไม่มีหน้ากากอนามัยก็ไม่ให้เข้าซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆถ้าคุณจะเข้าไป
อืม
ถ้าคุณไม่มีหน้ากากอนามัยคุณไม่ให้เข้านอกเหนือจากมีสวมหน้ากากอนามัยแล้วเขาจะมีเครื่องวัดอุณหภูมิยิงที่หน้าผาก
อืม
ยิงเสร็จปุ๊บเขาจะดูว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ถ้าอุณหภูมิสูงเกินไปเขาไม่ให้เข้าเลย แต่ถ้าอุณหภูมิอุณหภูมิคุณไม่เกินหน้ากากอนามัยคุณใส่เขายังมีเจลแอลกอฮอล์ให้คุณแบบเหมือนล้างมือก่อนที่คุณจะเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าในแบบร้านสะดวกซื้อต่างๆคือบ้านเราอ่ะค่อนข้างที่จะเข้มกฎตรงนี้แล้วก็ด้วยความที่เหมือนบังคับว่าคุณต้องสวมหน้ากากอนามัยเราก็เลยเห็นว่าเวลาขับรถไปตามถนนหรือว่าเดินตามร้านต่างๆตอนแต่ก่อนห้างยังไม่ยังไม่คลายล็อกเนาะก็จะเห็นว่าคนน่ะสวมหน้ากากอนามัย เยอะจะสวมแบบผ้าบ้างสวมแบบ surgical mask ที่เป็นเหมือนแบบทางการแพทย์ก็มี เอ็น เก้าสิบห้า ก็มีเยอะแต่ทุกคนอะสวมหมดซึ่งแตกต่างจากแบบพวกฝรั่งเขาเนอะเขาไม่ค่อยได้แบบดูคือตามข่าวแล้วดูเหมือนว่าเขายังไม่ค่อยสวมหน้ากากเท่าไหร่ไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราเนี่ยสวมเยอะกว่าอืม
ใช่ใช่ ก็เอ่อเมื่อวันก่อนพี่ได้มีโอกาสเพราะมันเฟสสองแล้วที่สเปนอ่ะคือเอ่อสามารถออกไปได้เกือบทั้งวันละแล้วก็ไปซื้อของด้วยกันสองคนได้จากที่แต่ก่อนออกไปได้คนเดียวพี่ก็เลยเป็นครั้งแรกที่ได้ออกไปซูเปอร์มาร์เก็ต
อืม
ก็แต่ผลปรากฏว่าเมื่อสองวันที่ผ่านมาพี่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตอ่าคราวนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์คนใส่หน้ากากแต่ซูเปอร์มาร์เก็ตและก่อนเข้าเขาก็จะมียามยืนให้กดเอ่อน้ำยาแอลกอฮอล์ล้างมือล้างมือแล้วก็ใส่ใส่ถุงมือพลาสติกเข้าไปซื้อของในซูเปอร์
อืม
แล้วก็ใส่ผ้าปิดปากแต่พี่รู้สึกว่าผ้าปิดปากอ่ะเขาไม่ได้มีแจกและเขาก็ไม่ได้กำหนดนะเพราะพี่ยังเห็นอีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ในซูเปอร์มาร์เก็ตที่ไม่ใส่ผ้าปิดปากเดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็ไม่มีคนมาบอกว่าให้ใส่เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าผ้าปิดปากอ่ะมันก็ยังเป็นสิ่งที่ไม่ได้ไม่ได้บังคับอะไรเท่าไหร่ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่อย่างว่าคนยุโรปค่ะเราเคยพูดคราวที่แล้วว่าคนยุโรปอ่ะเขาก็ บางทีเขาก็คิดอะไรของเขาไม่รู้เขาก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยรัฐบาลยังไม่ประกาศยังไม่มีผลชัดเจนฉันไม่ใส่ฉันอยากจะหายใจอากาศเขาจะชอบอย่างเงี้ย
อืม
แต่อย่างที่พี่ภูมิใจในความเป็นไทยคนไทยเราอ่ะมีความรักส่วนรวมรักสิ่งแวดล้อมรักสังคมมากกว่าที่จะรักตัวเองหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า
อืม อืม
selfish หรือเห็นแก่ตัว เพราะฉะนั้น
อืม
จริงไม่จริงแต่เราเห็นคนอื่นใส่เราก็ใส่เพื่อช่วยกันไม่ให้คนอื่นติดหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมว่า
ใช่
ใช่เราป้องกันไว้ก่อนแต่ฝรั่ง
คือเหมือนเราช่วยกันคือเราไม่รู้ว่าใครมีเชื้อเราอาจจะมีเชื้อก็ได้แต่อย่างน้อยเราใส่ไว้อะคือเชื้อที่เรามีก็ไม่แพร่กระจายไปแบบไปคนอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ที่เขาเป็นห่วงมากเพราะว่าพอมันเอ่อ
ถูก
work from home ใช่ไหมพี่มิงเขาบอกว่าเชื้อส่วนใหญ่ที่ติดเนี่ยบางทีติดกันเองจากคนในบ้านเพราะว่าพอเราอยู่ในบ้านอะเราไม่สวมหน้ากากเราไม่ทันระวังตัวแล้วเราใกล้ชิดกับคนในบ้านไงเพราะว่าแบบ
ใช่
family อะคนในครอบครัวเราก็ใกล้ชิดถูกไหมล่ะมันไม่เหมือนกันเวลาเราออกไปข้างนอกเรารู้สึกว่าเอ๊ะนั่นคือคนอื่นเราต้องระยะห่างพอในบ้านเราลืมไงคำว่าแบบ social distancing ปรากฏว่าคนที่อยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ยติดกันเนี่ยมีโอกาสมากกว่าคนที่ออกไปอยู่ข้างนอกอีกถ้าเกิดมีคนใดคนหนึ่งรับเชื้อ เพราะฉะนั้นตอนเช้าเช้าอ่ะทุกๆเช้าของบ้านเราที่ประเทศไทยอ่ะจะมีคุณหมอนายแพทย์ทวีสินที่ครั้งที่แล้วโชว์ให้พี่มิงดูอ่ะ
อืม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 
สบคคือศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของบ้านเราเขาก็จะพูดอยู่เสมอว่าถึงแม้ว่าอยู่ในบ้านคุณต้องสวมหน้ากากหรือไม่ก็ทำ social distancing กับคนในบ้านด้วยแล้วล่าสุดเมื่อวานขออวดนิดนึงประเทศไทยปรากฏว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นศูนย์เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้
อืม
ถือว่าเป็นศูนย์สองครั้งในรอบสัปดาห์เพราะว่าสามวันก่อนคือก่อนเมื่อวานสามวันก่อนก่อนเมื่อวานก็เป็นศูนย์ แล้วก็เลยเหมือนว่าเขาก็เลยแซวกันว่าอาจจะเป็นศูนย์ต้อนรับข่าวดีเพราะว่าเมื่อวานสิบหกพฤษภาคมวันนี้สิบเจ็ด
อืม
สิบเจ็ดเราเนี่ยคลายล็อกเฟสสองก็คือคนเนี่ยสามารถที่จะไปเดินห้างได้แล้วแต่ว่าขอเล่านิดเดียวเพราะเมื่อกี้ไปห้างมาเหมือนกันเมื่อวานเนี่ยตามข่าวคุณหมอใช่ไหมแล้วก็ช่วงเย็นอ่านข่าวค่ำที่ช่องห้าก็ยังพูดอยู่ว่ารัฐบาลเนี่ยมีแพลตฟอร์มให้ดาวน์โหลดชื่อว่าไทยชนะคือพิมพ์เต็มๆเลย ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยชนะเป็นภาษาไทยว่าไทยชนะแล้วก็ ดอท คอม พอเข้าไปถ้าเกิดคุณเป็นร้านค้าสมมติพี่มิ้งเป็นร้านค้าพี่มิ้งก็ไปสแกน คิว อาร์ code ไปลงทะเบียนแต่อย่างกุ๊กเนี่ยกุ๊กไม่ได้เป็นร้านค้ากุ๊กเป็นเหมือนแบบ ผู้ใช้บริการเป็นเป็นเป็นลูกค้าทั่วไป เวลาเราไปตามร้านหรือไปห้างสรรพสินค้า เขาก็จะมีเหมือน คิว อาร์ code ของร้านเขาอะให้เราดาวน์โหลด พอเราดาวน์โหลดเราก็คือเราสแกน พอสแกนเสร็จปุ๊บใช่ไหมพี่มิ้ง เขาก็จะมีให้เราเลือกว่าคุณต้องการเช็คอินหรือเช็คเอาท์ เราเข้าไปใช้บริการเราก็เลือกเช็คอิน เพราะฉะนั้นสิ่งที่แพลตฟอร์มไทยชนะเขาทำก็คือเขาจะจำจำกัดจำนวนปริมาณคนที่เข้าไปใน area นั้นๆได้ เพื่อไม่ให้คนมันหนาแน่นเกินไป พอคุณออกจากพื้นที่แห่งนั้น คุณก็เช็คเอาท์ออก มันก็จะมีล็อกว่าช่วงเวลานี้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง ใครเข้าไปใช้บริการบ้าง แล้วถ้าสมมุติว่าในช่วงเวลานั้น สมมติย้อนหลังไปสัก สามสี่ วัน ปรากฏว่าคนนั้นไปตรวจ แล้วพบว่ามีเชื้อ คราวนี้เขาก็จะ track ได้หมดว่าช่วงเวลานั้นที่เขาไป กับช่วงเวลา สามสี่ วันที่ผ่านมาเขาไปไหนมาบ้าง มันทำให้ทางการอะทางการของบ้านเราสามารถที่จะติดตามแล้วก็มอนิเตอร์การใช้ชีวิตการทำกิจกรรมต่างๆของคนไทยได้ แล้วมันเป็นประโยชน์กับคนไทยเองก็คือเราก็ได้ปลอดภัยมากขึ้น อันนี้เนี่ยตอนนี้ที่ไทยทำเริ่มวันนี้ไทยชนะ เปิดให้ดาวน์โหลด หกโมงเช้า แล้วเมื่อกี้ลองไปใช้ไปสแกนแล้วก็เช็คอิน โอ้ยใช้ได้ผลพี่มิงแล้วสะดวก ตอนแรกนึกว่าจะยุ่งยากหรือเปล่า ไม่ยุ่งยากเลยสะดวกมาก สะดวกมากจริง
คือพี่ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าภูมิใจในความเป็นประเทศชาติเราแล้วก็พี่ความรู้สึกเลยว่าด้วยความที่มาอยู่ยุโรปอ่ะเขาเป็นประเทศที่เจริญแล้วก็จริงแต่บางอย่างอ่ะสิ่งที่เขาคิดอ่ะบางทีเขาเจริญเกินไปหรือไงไม่รู้เขาไม่มองอะไรให้มันง่ายๆแล้วก็ไม่มองอะไรเพื่อสังคมอะไรทั้งหมด
อืม ก็อาจจะมองข้ามไงก็อาจจะคิดว่าแบบอืมมันอาจจะเพราะว่าเพราะว่าในมุมมองฝรั่งบางคนเขาอาจจะคิดว่ามันละเมิดความเป็นส่วนตัวของเขาอะไรเงี้ยคือชอบได้ยินข่าวประมาณเนี้ยว่าการที่ไปจำกัดเขาการที่ไปบังคับให้เขาเช็คอินหรือทำอะไรเงี้ยมันเหมือนไปแบบไป
ใช่
force เขามันเหมือนไปลิดรอนสิทธิ์ของเขาแต่ว่าคนไทยเราเนี่ยมีคนคิดแบบนั้นไหมก็มีนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเขาเรียกว่าอะไรได้การสื่อสารประชาสัมพันธ์จากทางภาครัฐว่าเราไม่ได้ต้องการจะไปลิดรอนหรือว่าไปจำกัดสิทธิ์หรือไปต้องการ track ข้อมูลอะไรของคุณแต่เราต้องการทำเพื่อเหมือนเป็นมาตรการเชิงรุกในการป้องกันน่ะพี่มิ้ง
ใช่ใช่
แล้วคนก็เลยทำไมให้ความร่วมมือมันก็เลยเหมือนแบบเนี่ยเชื่อไหมว่าวันสองวันมาเนี้ยนายกอ่ะออกมากล่าวขอบคุณคนไทยที่ให้ความร่วมมือมันทำให้ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่น้อยลงคนเสียชีวิตก็น้อยยอดผู้ติดเชื้อสะสมก็คือแบบไม่ค่อยเพิ่มคือทุกคนร่วมมือกันน่ะ
ใช่ พี่ว่าเนี่ยพี่ว่า เหตุการณ์นี้จะเป็นเหตุการณ์ที่จะทำให้ประเทศที่พัฒนาแล้วประเทศทางยุโรปหรืออเมริกา จะต้องหันมามองประเทศไทยเราถ้าประเทศไทยเราทำได้อย่างซื่อสัตย์ไม่มี อะไรหลบซ่อนนะและตัวเลขเราดีและทุกอย่างประเทศเราดีนะมันจะกลายเป็นว่าประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยโดดดังโดดเด่นแล้วก็ชัดเจนในการดูแลพวกนี้แล้วก็สอนประเทศที่เขาพัฒนาโดยที่เขาจะไปเชื่อแต่เรื่องหลักวิทยาศาสตร์หรือเชื่อ
อืม
อะไรพวกนั้นนะโดยที่ไม่ยอมทำตัวเพื่อสังคมอ่ะเขาจะหันมามองอะไรดีๆมากขึ้นและหวังว่าเขาจะมองแต่สิ่งที่พี่ขอเอ่อกล่าวนิดนึงอย่างที่กุ๊กเรื่องถึงไอ้ไทยชนะเนี่ย
จ้ะ
สิ่งที่พี่มองเห็นอย่างแรกคือต้องทุกคนจะต้องใช้เป็นก็คือต้องทุกคนต้องไม่ลืมที่จะเช็คอินแล้วก็ต้องไม่ลืมเช็คเอาท์ด้วย
ใช่
กลัวถ้าลืมเช็คเอาท์เห็นไหมตัวเลขก็จะคลาดเคลื่อนอย่างที่สองคือเอาคนใกล้ตัวเป็นหลักอย่างพ่อแม่พี่
ถูก
เขาใช้โทรศัพท์แบบไม่เป็น เขายังใช้รุ่นเก่าอยู่เลยเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่จะต้องมีคนคอยช่วยเหลือตลอด
ไม่เป็นอืม
อันนี้คือคือใช่ต้องช่วยเหลือแล้วก็แล้วก็มองเขาให้ชัดเจน
ใช่ใช่
มันจะได้เป็นตัวเลขที่ชัดเจน การดูแลที่ชัดเจนมากขึ้น
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่แต่แต่โดยรวมแล้วอะประเทศเราอะทำได้ดีมาก แล้วก็ <coughs> ขอขออภัย ทางโซเชียลมีเดีย ด้วยความที่อยู่เมืองนอก พี่อ่านอะไรก็เยอะเหมือนกัน บางทีก็อ่านแล้วก็แบบช่างมัน บางทีอ่านแล้วรู้สึกเฮ้ย คือมันจะมีกลุ่มคนที่จะพยายามคิดแล้วก็มองแต่ว่าทำอะไรก็ผิด อันนี้มันมีอยู่แล้ว
อืม
คือรัฐบาลหรือประเทศเราตอนนี้ไม่ต้องแบ่งฝ่ายทั้งนั้นแต่หมายถึงว่าสิ่งที่เราพยายามจะออกมาเพื่อช่วยเหลือคนส่วนใหญ่อะ
อืม อืม
รัฐบาลออกอะไรมาทำอะไรก็ผิด พี่ก็รู้สึกว่าอ้าวแล้วสรุปเราทำยังไงเหรอถึงจะช่วยให้สังคมมันดีขึ้น แต่โดยส่วนตัวแล้วทุกวันนี้พี่คิดว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เวลาที่ต้องมานั่งคิดมาก
อืม
เขาบอกอะไรมาแล้วเราคิดว่ามันมันดีเราก็ต้องรับไปใช้ต่อไป แล้วก็เอ่อช่วยช่วยเหลือกันนะเนาะเพราะว่าครอบครัวเราตัวเราคนรอบข้างก็
ใช่ คือมันเหมือนแบบโดยสถานการณ์แบบเนี้ยสิ่งที่สำคัญมากคือความร่วมมืออะ
ใช่ความร่วมมือ
จริงๆคือเวลาคุณออกมาตรการอะไรมาถ้าเกิดคุณไม่ได้รับความร่วมมือจากจากจากทุกคนน่ะมาตรการต่อให้ดีแค่ไหนมันก็ใช้ไม่ได้ผลใช่ไหมพี่มิ้งจริงๆมันคือสิ่งที่เขาต้องการจากเราแล้วเราให้ได้โดยที่
ถูกต้องถูกต้อง
เราไม่ได้มีต้นทุนอะไรก็คือความร่วมมือถ้ามันเป็นมาตรการที่ดีทำแล้วว่ามันช่วยให้สังคมปลอดภัยถ้าสังคมปลอดภัยเราก็ปลอดภัยด้วยก็คือเราก็คือทำเถอะก็คือการให้ความร่วมมือนั่นเองแต่บางคนน่ะ คือไม่ใช่ว่าเขาอ่ะอืมไม่ให้ความร่วมมือนะแต่ว่าเขาอาจจะต้องการเหตุผลว่าทำไปทำไมแล้วจะเอาข้อมูลเหล่านั้นน่ะแบบไปทำอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยอย่างเมื่อกี้สิ่งที่พี่มิงพูดอะถูกต้องเลยอย่างแบบผู้ใหญ่บางคนอย่างคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณตาคุณยายอาจจะใช้เทคโนโลยีไม่เป็นบอกให้เขาสแกน คิว อาร์ code ให้เขาเช็คอินเช็คเอาท์เขาอาจจะงงต้องมีคนช่วย ซึ่งอย่างเมื่อกี้ที่ไปห้างปรากฏว่าไปกับคุณแม่ถ้าให้คุณแม่ปล่อยไปคนเดียวก็จะต้องมีงงเหมือนกันแหละเพราะว่าอยู่ดีไม่เคยเช็คอินไม่เคยเช็คเอาท์มันไม่เหมือนเราที่ บางทีเราเช็คอินใน Facebook ใช่ไหมเราไปไหนแล้วก็เช็คอินสถานที่ฉันอยู่นี่แต่อันเนี้ยมันไม่มันไม่ได้เหมือนใน Facebook แล้วก็บางทีผู้ใหญ่บางคนเขาก็ไม่ได้เล่น Facebook ไม่เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องเช็คอินทำไมต้องเช็คเอาท์ก็อาจจะคุ้นเคยกับคำว่าเช็คอินเช็คเอาท์เวลาที่แบบไปโรงแรมไปพักอ่ะพี่มิงนึกออกปะเขาไม่ได้แบบฉันไปห้างฉันต้องเช็คอินหรออย่างเงี้ยไงแต่ว่าเออมันต้องทำแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ห้างเขาเขาก็ดีเหมือนกันนะก็คือเขาอาจจะคิด
เออ
ไว้ล่วงหน้าแล้วว่ามันต้องมีแบบคนงงหรือคนแบบไม่ได้เช็คอินแล้วเดินเข้าไปเขามีเจ้าหน้าที่คอยดูนะว่า คุณเช็คอินแล้วใช่ไหมขอดูหน้าจอหน่อยว่าคุณเช็คอินแล้วหรือยัง
ดีมากแต่อีกอย่าง
แล้วก็สิ่งที่พี่มิงกังวลอ่ะคือใช่เลยคือเวลาออกปุ๊บเขาพูดเลยนะว่าเวลาออกรบกวนขอความกรุณาช่วยเช็คเอาท์ด้วยนะคะเพราะไม่อย่างนั้นจำนวนคนมันจะเกินไงเพราะถ้าเกินคือปิดไม่ให้เข้าบริการเลยคือเขาจะจำกัดเอาไว้ว่าจะให้กี่คนเท่านั้นอะไรเงี้ยมันก็ดีนะพี่มิง
ใช่ ถูกต้อง พี่ว่าสิ่งหนึ่งนะที่เป็นข้อจำกัดในการใช้วิธีการนี้ก็คือตัวโทรศัพท์เองอย่าลืมว่าแต่ละคนก็มีโทรศัพท์ไม่เหมือนกัน
อืม
พี่ใช้ iPhone คนนู้นใช้นู่นใช้นี่บางโทรศัพท์อย่างพ่อพี่ใช้รุ่นดึกดำบรรพ์ยังไม่มีที่สแกน
จ้ะใช่
คิว อาร์ อันนี้ก็ยังเป็นช่องโหว่ทาง
อืม
ที่ต้องช่วยแต่ว่าคือ
ใช่
อย่างน้อยมีก็ดีกว่าไม่มีอันนี้พี่ขอพูดโดยโดยความรู้สึกส่วนตัวมีเพื่อมาช่วยก็ยังดีกว่าไม่มีหรือไม่ทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นพี่คิดว่าประเทศเราเนี่ยทำอะไรได้นำหน้าล้ำหน้าไปกว่าทางประเทศยุโรปที่พี่อยู่ซะอีกพี่อยู่ในประเทศ
ใช่ อืม อืม
first world ที่เขาเรียกกันนะประเทศพัฒนาแล้วสเปนอังกฤษอังกฤษเนี่ย fail ภาษาไทยแปลว่าอะไรนะล้มเหลวอย่างชัดเจนที่เขาตอนแรกบอกว่าจะใช้ herd immunity เขาใช้ความรู้ของเขามาทดลองกับประชาชนตัวเองโดยที่บอกว่าจะให้คนติดโรคไปแล้วก็มาสร้างภูมิคุ้มกันกันเอง อย่างประเทศสวีเดนก็เช่นเดียวกันแต่กลายเป็นว่าประเทศสวีเดนตอนนี้ถือว่าเป็นประเทศที่มีอัตราส่วนผู้เสียชีวิต
อืม
ต่อประชากรสูงอันดับหนึ่งหรืออันดับสองของยุโรป คิดดูสิ
อืม
คนก็เสียชีวิตเยอะขนาดนี้เขาไม่มองว่าเอ้ยเสียชีวิตมันมันมันไม่ดีแต่เขากลับว่าไม่เป็นไรนะยอมเสียสละให้คนเสียชีวิตแล้วก็มาติดโรคกันเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันอ่ะเลือกเอาเองละกันว่าอันไหนจะดี ของเราอ่ะไม่อยากให้มีผู้เสียชีวิตเลยแค่ หนึ่งถึงสอง คนก็ตื่นเต้นก็กลัวกันแล้วแต่ของเขาคือเอ๊ะวันนี้แค่ห้าสิบ
ใช่
ไม่เป็นไรคือสิ่งที่เขามองเราก็ เราไม่สามารถฟันธงหรือพูดอะไรไปได้เพราะมันก็เป็นการ บาดเจ็บที่เราจะไปพูดว่าเขาหรืออะไรแต่ก็นึกเอาเองละกันว่าสิ่งไหนที่เราต้องการประเทศไทยของเราผมว่าพี่
อืม ใช่
มากแล้ว พยายามลดผู้เสียชีวิต แล้วก็ผู้ติดเชื้อให้น้อยที่สุดแล้วก็เราก็ทำได้ แต่ก็ขอให้ทุกอย่างเป็นความจริงละกัน ก็คิดว่าคงเป็นความจริงตามตัวเลขที่ออกมา แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยๆกัน นั่นแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่าเรื่องแอลกอฮอล์
เนาะตอนนี้แหละสิ่งที่ทุกคนต้องทำได้อืมต้องช่วยกันแล้วแอลกอฮอล์ทำไมพี่มิ้งอัปเดตหน่อย
ไม่เรื่องแอลกอฮอล์ก็คือตลกตรงที่ว่าเวลาพี่พี่ดูจากอยู่อยู่ต่างประเทศพี่ดูข่าวอ่ะวันแรกที่เขาปล่อยให้ออกไปอ่ะคนออกไปแห่ซื้อแอลกอฮอล์ซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันเยอะมากจนแบบว่าเอ้าเพื่ออะไรพี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เป็นยารักษาโรคนะ แต่ทุกคนแห่ไปซื้อเพื่อมาเป็นสามัญประจำบ้านให้มันมีเก็บไว้ใช้ไว้กินคือมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวพูดไปก็เท่านั้นว่าใครไม่ได้หรอกเราก็ถูกว่ากับคนที่เขาชอบดื่มเขาก็บอกว่าฉันอยากดื่มอย่างนู้นนี้ไง สิ่งเดียวที่ขอสิ่งสิ่งเดียวที่พี่ว่า ทุกคนในโลกพูดเหมือนกันคือถ้าคุณดื่มก็ดื่มแล้วก็มีสติละกันอย่าอย่าทำความเดือดร้อนให้คนอื่นอย่าต้องทำให้ใครต้องติดเชื้อหรือมีการบาดเจ็บ ถ้าคุณดื่มแบบ
อืม
ความรับผิดชอบเนาะก็ง่ายขึ้นเยอะ อืม มีอะไรเสริม
จะกลัวว่าเดี๋ยวพอแบบคลายล็อกแล้วก็ พอเหมือนถ้ายอดติดเชื้อมันกลับมาเพิ่มสูงขึ้นก็อาจจะกลับมาล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งก็เลยอาจจะไม่สามารถซื้อแบบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้แล้วก็เลยซื้อตุนไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนอืม
คน ไปซื้อกันเยอะมากแล้วเทศกลัวมากแบบแย่งกันแบบโอ้โหเยอะมากแต่จริงๆแล้วอะอยากจะบอกว่าการที่ดื่มแอลกอฮอล์สิ่งที่ภาครัฐเขาเป็นกังวลก็คือหนึ่งมันอาจจะทำให้เราขาดสติอย่างที่พี่มิงว่าใช่ไหมพอขาดสติเนี่ยเขาเรียกว่าการที่อยากจะป้องกันตัวเองใส่หน้ากากอนามัยปฏิบัติตามกฎการมี
ใช่
social distancing มันจะแบบหละหลวมไปเพราะว่าแบบสติไม่เต็มร้อยเพราะว่าเราก็มึนเมาอยู่เงี้ยมันก็จะทำให้มาตรการต่างๆแทนที่มันจะ effective มันก็คือแบบหย่อนยานใช่ไหมสองก็คือการดื่มอ่ะดื่มคนเดียวบางคนก็รู้สึกว่าไม่สนุกอ่ะคุณจะต้องมีเพื่อนเท่ากับว่าอ่ะคุณก็มีการแบบสังสรรค์การ social distancing มันก็น้อยลงเพราะว่าดื่มจะนั่งห่างกันเมตรครึ่งมันก็อะไรใช่ป่ะมันก็เหมือนแบบ ใกล้ชิดแล้วจะดื่มคุณจะใส่หน้ากากดื่มมันก็ไม่ได้มันเหมือนเวลาดื่มก็ต้องถอดหน้ากากคือมันทุกอย่างภาครัฐบอกว่าเอาล่ะถ้าคุณซื้อแล้วคุณไปดื่มเองที่บ้านคนเดียวอ่ะได้แต่ก็จะมีคนแบบเข้ามาแบบแสดงความคิดเห็นว่ามันดื่มคนเดียวได้เหรอกับบางคนก็บอกทำไมจะดื่มคนเดียวไม่ได้คือมันก็ไม่ว่าจะยังไงไม่
ใช่
ว่า มุมไหนคือขอให้คุณมีสติขอให้คุณระมัดระวังตนเองอย่าที่สำคัญก็คืออะไรเวลาดื่มแล้วก็คืออย่าขับไม่ใช่ดื่มเสร็จออกมาขับรถข้างนอกก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุอีกอย่างเงี้ยถ้าดื่มแล้วดูแลตัวเองได้อยู่แต่ในบ้านไม่ออกไปพบปะใครไม่ได้แบบเชิญชวนใครมาร่วมสังสรรค์นะทำให้
ใช่
social distancing มันหายไปก็เออมันก็เป็นความรับผิดชอบส่วนคนอะไรเงี้ยมันก็อ่ะเราก็จะไม่ว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เป็นความเป็นกังวลของภาครัฐเฉยๆก็แต่ก็ไม่ได้ห้ามอะไรอืม
มีที่พี่อยากจะขอเพิ่มเติมนิดนึงอ่าจำได้ไหมที่เราเมืองไทยเรามีแคมเปญว่าการให้เหล้าเหมือนการแช่ง
จำได้
แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าที่ต่างประเทศเขาก็พูดเหมือนกันว่าการดื่มเหล้าโดยไม่มีความรับผิดชอบเหมือนการฆ่าคนโดยทางอ้อม ไม่ได้ฆ่าตัวเองนะเพราะเหตุการณ์เนี้ย
อืม
ถ้าคุณดื่มแล้วคุณไม่มีความรับผิดชอบคุณ คุณทำให้ผู้ผู้อื่นติดเชื้อผู้สูงอายุติดเชื้อและผู้สูงอายุคนนั้นอาจจะมีอาการ สุขภาพอยู่แล้วและเสียชีวิตไป คุณจะรู้หรือเปล่าว่าคุณได้ฆ่าคนหนึ่งคนไปแล้วโดยที่คุณไม่รู้ตัวโดยการส่งต่อเชื้อโควิด
อืมใช่ อืม
ฟังให้ดีแล้วก็รู้สึก ทุกคนก็ต้องอย่างเงี้ยพี่ถึงใช้คำว่า selfish เยอะมากกับเพื่อนๆคือความเห็นแก่ตัวตอนนี้ขึ้นอยู่แล้วกันว่าคุณเห็นแก่ตัวหรือคุณคิดเพื่อสังคมอันไหนมากกว่าคุณต้องชั่งน้ำหนักตัวเอง
อืม
ถ้าคุณอยากจะทำอะไรที่คุณรู้สึกว่าก็ฉันอยากทำอ่ะเพราะเป็นสิ่งที่ฉันต้องการเท่านั้นผมว่าตอนนี้มันเรียกว่าเห็นแก่ตัวเพราะเราต้องมองว่าเอ๊ะถ้าเราทำไปแล้วมันจะไปเดือดร้อนคนรอบข้างหรือเปล่าอันนี้มันจะดีกว่ามันจะส่งต่อความรู้สึกดีๆให้กับคนอื่นด้วย
อืม อืม เนาะต้องนึกถึงคนอื่นๆด้วยเนาะใช่
อืม ใช่ใช่เอามาถึงตอนสุดท้ายละกันสิ่งที่พี่
จ้า
นึกนึกนึกขำๆประมาณว่าเออ
สุดท้ายแล้วฝากฝากหน่อยเดี๋ยวจะวางแล้วว่าไงจ๊ะ
ใช่แค่แค่อยากจะบอกว่าเออตอนนี้จากเหตุการณ์โควิดด้วยการที่ล็อกดาวน์ถนนกรุงเทพเห็นว่าโล่งมากทั่วประเทศโล่งไม่มีรถก็เลยนึกตลกตลกว่าเออมันถึงเวลาหรือยังที่จะต้องเอาเสาไฟฟ้าลงดิน คิดดูดิมัน
อ๋อแบบ
มันเป็นช่วง
ช่วงโล่งๆเหรอช่วงโล่ง
ใช่ จำได้ไหมว่าบางทีมันมีคนบอกว่า เธอจะทำอะไรอย่างเงี้ย รถติดตายทั้งเมือง ขับไปไหนไม่ได้ ตอนเนี้ยมันเป็นอะไรที่จะสามารถทำสาธารณูปโภค เป็นโอกาสอย่างดีเลยที่จะทำโดยไม่สะเทือนอะไรเงี้ย
ๆเออ
แต่ก็เข้าใจเรื่องงบประมาณ แต่นี่ก็พูดแบบขำๆว่า ถ้ากรุงเทพเนี่ยไม่มีเสาไฟฟ้าเนี่ยมันจะสวยขึ้นมาอีกประมาณหมื่นล้านเท่า เพราะว่าเสาไฟฟ้าที่มันมีอะไรโยงใยมีสายเฟย ถ้ามันจบตรงนี้ได้นะ จะถือว่าเป็นการสร้างวิกฤตให้เป็นโอกาสอีกอย่างหนึ่ง ใช่ไหมล่ะ
อืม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 แนวแนวคิดดี
เพราะถนนมันโล่งมันจะไม่เดือดร้อน นั้น ใช่ มันคือเป็นสิ่งที่ผู้
แนวคิดดีแต่ว่าเดี๋ยวต้องต้องต้องส่งคลิปนี้ให้แบบท่านผู้ว่าอัศวินขวัญเมือง
ผู้ ผมว่าท่านมองผมว่าท่านดูอยู่
<laughs> ผู้ว่ากรุงเทพอ่ะ
ท่านดูอยู่ เพราะท่านก็ติดตามผมอยู่ เพราะว่าคลิปของผมนี่ตอนนี้ก็ประมาณ สามล้านคนแล้วทั่วโลกที่ดูอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้น
คือเอางี้ใครที่ดู minky dot com ช่วยแชร์คลิปนี้ไปถึงท่านผู้ว่าอัศวินหน่อย <laughs> บอกว่า มีข้อเสนอแนะฝากไว้ในอ้อมใจเอารถเอาเอาเอาสายไฟฟ้าลงดินเพราะช่วงนี้รถโล่งๆนะมันก็ดีนะพี่มิงเอาจริง
จริงสิหมายถึงว่า
หรือว่าประเภทแบบว่า
งบประมาณยังพอมีอยู่
ขุดลอกคูคลองเวลาฝนตกลงมาจะได้ระบายน้ำได้ช่วงนี้อะไรเงี้ยมันก็ควรจะต้องทำอะเนอะเพราะว่ามันแบบ
ต้อง คือ
มันไม่ต้องกั้นการจราจรเยอะเพราะว่ารถมันน้อยลงไงช่วงเนี้ย
ใช่ คือ และอย่างหนึ่งคือเรา
ก็ดีนะ
เราต้องมองแบบสองด้าน คือเข้าใจว่าโควิดตอนนี้มันสำคัญที่สุด อันนี้ยอมรับ แต่หมายถึงว่ามันจะต้องแบ่งนิดนึงอะ
อืม
มา มาดึงโอกาสตรงเนี้ย ที่ ที่แบบว่าทำอะไรให้มันดีขึ้นด้วยในอนาคตด้วย เพื่อส่วนรวมอีกเหมือนกัน ใช่ไหมล่ะ ก็คือเจียดงบนิดหน่อย
อืม
พี่ว่ามันยังมีงบพอเหลือบ้าง ทำอะไรบ้างเล่นๆหน่อย มันก็เพื่อสังคมทั้งนั้นแหละ แล้วก็มันเป็นโอกาสที่ดีด้วยไง
อืม
ที่ ที่จะวางแผนต่อไป ต่อๆไปอย่างเงี้ย อืม แล้วประเทศเรามันก็จะน่าอยู่มากขึ้น แล้วคนก็อาจจะมีจิตใจดีขึ้น เดินสบายมากขึ้น หลังจากโควิดทุกอย่างก็จะเพอร์เฟกต์ อืมอืม มานั่งกุ๊กมีอะไรฝาก
ก็จริงอันนี้เห็นด้วย ก็ อยากจะไม่รู้สิอยากฝากให้ทุกคนยังคงแบบไม่ละเลยการสวมหน้ากากไม่ละเลยการทำ social distancing ไม่ว่าจะคนไทยหรือว่าคนสเปนร่วมด้วยช่วยกันไปก่อนยังไงก็แล้วแต่จะไม่อุ่นใจจนกว่าจะมีวัคซีนพูดเลยตรงนี้ขีดเส้นใต้จริงๆตราบใดที่ยังไม่มีวัคซีนก็คือ
คิดเหมือนกัน คิดเหมือนกันจริงๆ
มาตรการทุกอย่างจะต้องให้ความร่วมมือไปก่อนยังไงก็จะไม่แบบ ไม่ละเลยเด็ดขาดเพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าเชื้อมันอยู่ตรงไหนมันตัวเล็กมากมันมองไม่เห็นนะพี่มิง
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วมันยังไม่หายไป
ใช่ไหมเราจะไปหลบมันยังไงเรามองไม่เห็นจริงๆมันอาจจะแบบ มีอยู่หย่อมไหนที่เราบังเอิญไปโดนจริงๆอย่างเงี้ยให้ทำยังไงเพราะฉะนั้นก็คือแบบยังไงก็แล้วแต่แบบการดูแลตัวเองต้องต้องไม่น้อยลงต้องไม่ด้อยลง
ถูกต้อง และที่สำคัญคือ ถึงเราไปติดมา เราอาจจะไม่มีผลอะไร
จ้า
แต่อย่าลืมสิคนที่เขาจะมีผลน่ะ
เอาไม่แสดงอาการ
มันรอบตัวเราไม่รู้ว่าใครบ้างที่จะมีผลน่ะ สิ่งนั้นคือสิ่งที่เราต้องมองแล้วเอามาคิดให้ลึกๆจริงๆว่าเฮ้ยมัน มัน มันสมควรหรือเปล่า เวลาเราจะทำอะไรลงไปอย่างหนึ่ง เห็นแก่ตัวหรือเปล่า สำคัญมาก ก็หยุดเห็นแก่ตัวเพื่อชาติก่อนละกันช่วงเนี้ย
อืม
เพื่อทุกคนเพื่อตัวเองด้วยแหละ นะ โอเคกูขอบคุณมาก
ใช่ จ้า
ขอบคุณมากๆสำหรับนิวสั
พี่มิ้งขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวอีกสักพักใหญ่ๆอ่ะประมาณสักเจ็ดวันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือหมายถึงว่าเราอัปเดตกันทีเพราะว่าจะได้รู้ว่าพอเปิดประเทศเฟสสองแล้วเป็นยังไงตัวเลขมันแบบเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอัปเดตนิดนึงวันนี้มียอดผู้ติดเชื้อสามคนแต่ว่าไม่ใช่สามคนจากการคลายล็อกดาวน์นะเป็นสามคนจากการที่เขาเดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วภาครัฐเนี่ยก็ให้เขากักตัวสิบสี่วันใช่ไหมทีเนี้ยตอนที่อยู่ในช่วงกักตัวสิบสี่วันปรากฏว่าพอไปตรวจแล้วอุณหภูมิเขาสูงขึ้นพอเอาไป
ได้ได้ ได้ อืม
test ปรากฏว่าเป็น positive คือติดเชื้ออยู่สามรายแต่ว่านอกนั้นก็ยังแบบว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงก็คือยังแบบยัง
โอเค
control ยังควบคุมอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยอัปเดตนิดนึงแต่เดี๋ยวถ้ามันมีอะไรดูแบบน่าตกใจอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบ phone กันอีกสักรอบนึงนะพี่มิ้งนะ
ได้ได้ได้ยังไงก็ขอให้กุ๊กกับครอบครัวและทุกคนในเมืองไทยก็ดูแลตัวเองดูแลคนอื่นด้วยมีความสุขแล้วก็
จ้า ขอบคุณค่ะขอให้พี่มิ้งปลอดภัยเหมือนกันอย่าไปเที่ยวเล่นที่ไหนนะพี่มิ้งเธอน่ะ
เอออยู่แต่บ้าน
ไม่ใช่อยู่ตากอากาศแล้วก็ออกไปเดินแบบว่าชายหงชายหาด
ได้ได้ได้ขอบคุณมากอย่าลืมติดตามแล้วกันนะ minky dot com subscribe ติดตามส่งต่อเยอะๆแล้วก็
ค่ะ
Instagram minkkymouses ด้วยนะขอบคุณมากกุ๊กแล้วเจอกันคราวหน้า
ค่ะขอบคุณมากค่ะเจอกันคราวหน้า
สวัสดีนะสวัสดีครับ
take care ฝาก minky dot com ด้วยนะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย